วันนี้ทีมข่าว INN ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ภายหลังการประกาศปรับเปลี่ยนชนิดวัคซีนหลัก เข็มที่ 1 2 และ 3 เป็นวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นา วันนี้ 26 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันแรก บรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อวันนี้เป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนต่างเดินทางมาฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่จัดคิวประชาชนเพื่อรอการฉีดวัคซีนอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ยังมีหลายรายที่ walk in เข้ามาโดยไม่ลงทะเบียนก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าจะต้องมีการลงทะเบียน มิเช่นนั้นจะไม่สามารถรับวัคซีนได้ ด้านนางสาวอามิตา อัครวิกยกรม ประชาชนผู้มารอรับวัคซีนเปิดเผยว่า วันนี้เดินทางมารับวัคซีนเข็มที่ 3 ซึ่งเข็มแรกและเข็มที่ 2 ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์ม สำหรับการปรับชนิดของวัคซีนเป็นไฟเซอร์และโมเดอร์นา ตนยอมรับว่ารู้สึกมั่นใจขึ้น และจะเลือกรับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้น ซึ่งคิดว่าน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับตนเองได้
วันนี้มาฉีดวัคซีนอันนี้เป็นเข็มแรกเลยไหมคะ
ไม่ค่ะอันนี้เข็มสาม
เข็ม3เรารู้สึกยังไงบ้างคะที่เขามีการปรับชนิดวัคซีนนะคะเป็นไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นา
ก็ดีค่ะดีกว่าเป็นซีโนแวค
รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เข็มแรกนี่ได้อะไรมาคะ
เข็มแรกเป็นซีโนฟาร์มค่ะเข็มแรกกับเข็มสองเป็นซีโนฟาร์ม
อ๋อเข็มนี้ก็คือมา boost
ใช่ใช่
แล้วเราจะเลือกรับอะไรอะคะไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา
เรื่องไฟเซอร์ค่ะ
คิดว่ามั่นใจขึ้นมากมากไหม
มากก็ดีกว่าที่มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
ด้านแพทย์หญิงมิ่งขวัญ วิชัยดิษฐ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ระบุว่า เมื่อวานนี้มีการประกาศปรับวัคซีนหลักเป็นไฟเซอร์และโมเดอร์นา โดยวันนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาและต้องการรับวัคซีนไฟเซอร์ จะต้องนั่งรอที่จุดฉีดวัคซีนประตู 1 แต่หากต้องการรับวัคซีนโมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกา จะต้องไปนั่งรอที่จุดฉีดวัคซีนประตู 2-4 โดยประชาชนสามารถระบุความประสงค์ชนิดของวัคซีนที่ตนต้องการได้รับได้
เมื่อวานเราก็แจ้งไปว่า ถ้าสมมติว่า วัคซีนหลักของเราตอนนี้จะกลายเป็นโมเดอร์นาไฟเซอร์เพราะงั้นตอนที่มาถึงที่สถานีอะค่ะคนก็จะสามารถเลือกได้ว่าตกลงเนี่ยที่ฉันจองแอสตราไว้ถ้าจะยังเอาแอสตราอยู่เหมือนเดิมนะคะเราก็จะเปิดประตู2ตรงประตู2ที่เป็นส่วนติ่งนิดนึงเนี่ย ไว้สำหรับฉีดแอสตราให้นะคะแล้วก็ถ้าใครต้องการไฟเซอร์เนี่ยตอนนี้จริงๆเราฉีดเด็กอยู่แล้วนะคะเด็กใช้ประตู1ไฟเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะเป็นไฟเซอร์ก็มาที่ประตู1ที่เหลือที่จะต้องการเป็นโมเดอร์ ก็จะเป็นประตู 2 3 4
ทั้งนี้ประชาชนสามารถนัดจองคิวฉีดวัคซีนผ่านเครือข่ายมือถือทั้ง 4 ค่าย ได้แก่ DTAC AIS True และ NT หลังจากนัดวันฉีดสำเร็จแล้ว สามารถเดินทางเข้ามาฉีดได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาของทุกวัน